จะเอาอะไรไว้บอกโย
ข้างบนโอเคนะพี่น้องข้างบนโอเค
หัวไอ้ไงหัวไอ้ไงผมไงจะเอาอะไรไว้
เออ
ไม่ขึ้นเขาแก้ไม่แก้ไม่ดีนะ
ไม้เอาไป
เออ
ไปไหน
ตามตามสาย
เอาไม้อะไร เอ
โอ้ใช้ได้
นะ
อเห็นไหมนั่นแหละบอกแล้ว
ครับพี่น้องใช้ได
ต้องตามสายไม่มีอะไร
้
อ๋อ
ทุบใช่ไหม
สวัสดีพี่น้อง
เออทุบทุบทุบหน่อย
มาพบกันอีกแล้วทางช่องแก่นกิน
เรียกมา
เอาเลย
ชมนะพี่น้องมามาวันนี้
เรียก
กินฝีมือป้าไม้ครับนี่นี่ป้าไม้คนทำอาหารที่ศูนย์ครับนี่ผักหมครับผักหมเออ
ผักขมนี่ผักขมผักขมผักขม
วันนี้จะต้มผักหมแล้วก็ผักบุ้งไฟแดงโดยหัวหน้าย
ผมมุ่งไฟแดงครับเดี๋ยวผมมาดู
เออผักบุ้งไป
หัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้า
ไฟแดงนะครับ
ฝักแดงนี่ครับ
น้ำพริกกิน
เตรียมครับน้ำพริก
กินน้ำพริกจะเป็นตาลขโมยมาแล้ว
เออ เตรียมเตรียมอุปกรณ์แล้วครับนี่มีพริกมีถั่วหั่น
นั่นผัดอันนี้
อันนี้ผัดอะไรป้าไม้
ผัดปลาผัดปลานี่เนี่ยผัดปลานี่ปลานี่ปลานี่ปลา
อ๋อผัดปลาเนี่ยนี่ปลาผัดปลาครับนี่ปลา เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลาขูดปลาขูด
ปลาขูด
ปลาข้างทองคู่
ปลาปลาข้างปลาปลาข้างลายข้างทอง
ข้างทอง
อ๋อปลาค้างทองครับ
อ่าจ้า
ปลาค้างทอง นี่ใบมะกรูดนะครับนี่ใบมะกรูด
อืม
หั่นเรียบร้อย เตรียมพร้อมแล้วครับ อ่านี่คืออุปกรณ์ อาหารวันนี้นะครับ
ตกก็ไม่หยุดครับวันมาครับ
ฝนก็ตกครับวันนี้ฝนตกพี่น้องดูเนี่ยฝนตก ฝนตกครับ แต่เราก็มาเข้าเวรด้วยใจรัก นะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดู
น้องก็ใจรักไปแล้วมั้ง
คอยดูตอนทำนะครับตอนนี้ ตอนนี้เตรียมให้เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนผัดตอนปรุงนะพี่น้อง
เฮ้ยน้ำขึ้นน้ำลงวะ
มาเลยครับตอนนี้เรา
เพราะวันเรานี่มันยักษ์ลงกินกิน
เริ่ม สู่พิธีการ ลวกผักขมก่อนครับผักขมป๊อปอาย นี่ครับ ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาไปลวก ลวกผักขม
นั่นแหละคุยคุยเขา เขาเขาทอดไปปลูกแล้วเนี่ยต้องขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเมื่อวานฝนมันตกใครใครล้างจานไม่เลี้ยง
ครับ
นี่ครับ
เลยเนี่ยนี่ไง
ลวกได้ที่แล้วครับเนี่ย
ไหน อ่าไปดูใหม่
เนี่ยเนี่ยดูมันล้างจานเขาอะ
ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวผมล้างอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
เจอตัวแล้วครับ
ผักขมผักขม
รู้สึกว่าผมจะล้างอยู่เหมือนกันเนี่ยผมจำได้ใส่อะไรใครใส่อะไร
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ผัดผักบุ้งไฟแดงครับผัดผักบุ้งไฟแดงกับ
ใส่อะไรผมว่าใส่ อุ้ย
อะไร
แต่วันไรแล้ววัน
เออว่าอย่างนั้นยาว
กับผัดปลาเมื่อกี้ครับผัดปลาที่
ตั้งแต่ที่แล้วนู้นเนี่ย
ยาว
ป้าเขาให้ดูครับ
ผมไปผมไม่ให้ใครใช้แล้ว
ครับเมนูต่อไปผัดปลาขูดนะพี่น้องเนี่ย เริ่มแล้วครับใส่เครื่องไปแล้วพี่น้องใส่เครื่องไปแล้ว ข้างนอกฝนก็ตกวันนี้ตกทั้งวันทั้งคืนครับพี่น้องฝน
แม่แม่ลงมาเสียท่าเว้ย
ฮะ
โอ้เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้ว
หุงข้าวยังไงโยม โยม
อันยังเดือดไหมเอาให้ก่อน
ยังไม่หุงข้าวเหรอ
อ่ะ
กินแล้ว
นี่คนทำครับ
หุงข้าวนั้นเปล่า
นี่คนทำ แต่คนปรุงคือป้าไม้คนปรุงครับ
โยมหุงข้าวหอมมะลิป่ะ
ฮะผสม
ลงไปเลยครับปลา
ผสม
ผสมนะ ไม่เหลืออีกป่ะ ไม่เหลือไหม
เหลือ อย่าข้ามข้ามข้าม
นี่ครับ
อยู่ข้างนอกได้กี่เลย
เอาละครับต้องกินแบบนี้ถ้าไม่จามไม่อร่อยครับพี่น้อง
น้ำหน่อย
นี่แหละของแท้ ของแท้ต้องมีจามครับ เอาละ
เราต้องปลูก
มือกล้องเองก็เริ่มจะไม่ไหว
เสียท่าแม่แม่ลงมา
ของแท้ของแท้พี่น้องของแท้ เอาแล้ว
แต่เนี้ยขึ้นไปแล้วไม่เคยมา ว่ากว่าจะกินได้ไม่มา เลยว่าคือแก่ละ ที่ปลูกไม่ ถึงอาทิตย์เอาไม้ผมคือมันขึ้นไปอะไรแตกเริ่มแตกใบมันปัดหมดเลยไง
รับรองรสเด็ดครับพี่น้อง
เลยตอไว้ โลกเหมือนเนี่ยอยู่ตามข้อมันนะ
ของอร่อยมันต้องนี้นะครับคั่วให้ถึง
แตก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 อยู่ตามข้อ
กินต้องฉุน ครับเริ่มจะปรุงแล้วพี่น้อง ใส่รสดีนะครับพี่น้องรสดีไปนิดหน่อยกะกะเอาด้วยสายตา ประมาณแก ชำนาญการเลยครับ ไม่ต้องใช้ตวงนะครับ
ผักออกไป
ตามด้วยถั่วหั่น พริก สดหั่น เพิ่มสีสันพี่น้องเพิ่มสีสัน นะครับ เอาไปทำทานดูนะครับพี่น้องรับรองอร่อย
ด้วย แม่มาดิแม่แม่แม่ลงมา
น้ำตาลไปนิดหน่อย ใครชอบหวานมากก็ใส่มากได้พี่น้อง ตัวนี้จะออกแบบกลมกล่อม รับรองฝีมือได้เลยครับการันตีได้เลย อร่อยคืออร่อยผมรับประกันได้ครับ
แล้วคนบรรยาย
รับประกันได้ฝีมือป้าไม้ใส่ด้วย ใบมะกรูด
สมุนไพรไม่ได้เอาสมุนไพรมาใช่ปะ
ครับเป็นสมุนไพรนะ
เออไม่ต้องมาหรอก
เออถ้ามีสมุนไพรใส่ยิ่งเหมาะเลยครับพี่น้อง มีเสียดายไม่มีสมุนไพร
เดี๋ยวหลับอีก
อืม
ถ้าแขกรับก็เต็มท่าเลย
หลับไม่ว่าครับ เออ ผัดให้แห้งนะพี่น้อง
แม่ลองชิมดูนะ แล้วไปเอาไอ้นั่นไอ้ไอ้ช้อนดูนะคนเราไม่ได้ช้อนมา
มันจะอร่อย ดูคนผัดก็ได้ครับดูเนี่ยต้องผัดให้หุ่นเหมือนคนผัดนี่ครับแห้งๆแบบนี้ครับพี่น้อง เนี่ยโอ้โหรับรองเลยสุดยอด นะครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ
มาได้สี่พันเพราะผมเกินจากสิบห้าปีไปแล้วไง
กระเทียม
นี่คือผักบุ้งไฟแดงครับ
สี่พันก็เอาแล้วไอ้ไอ้นะคนชราได้แค่นะหกร้อย
กระเทียม
หกครั้งแรกได้หกร้อยเนี่ยป้าไม้
เฮ้ยพริกตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย หั่น
โอ้ยโอ้ยกูก็ตาย
ทุบพริกใส่ไปด้วยนะพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยตกตกตก อ่า
ตัดตอนฝนน่ะมันดีอย่างมันมันมันตัดง่ายมันนิ่มไง
พริกจนกว่าจะแซ่บ
ตัดต้นไม้อ่ะ
ดูรสนิด
นิ่ม
ปรุงให้พร้อมนะพี่น้องปรุงให้พร้อมจุดรสนิดหน่อย
หน่อย
เราจะทำผักบุ้งไฟแดง
เออ นิดหน่อย
ป้าไม้เป็นคนปรุง หัวหน้าโยงเป็นคนผัด เดี๋ยวเราไปดูว่าไฟแดง
เออเทียบกันเนี่ยเอาทีละจานมัน
เอาครับพี่น้อง เตรียมการแล้ว ตั้งกระทะแล้วพี่น้องตั้งกระทะแล้ว เดี๋ยวดูข้างบนก่อนพี่น้อง โอ้ข้างบนก็โอเคปลอดภัยดีน้อง
ตอนนี้ต้องต้อง
มาครับมา ใส่น้ำมันไปแล้ว
จะวูบหรือไม่วูบ
ไม่ต้องรู้หรอกไอ้เนี่ยไอ้ไอ้แพ็คนี้ เรียกป้าไม้ว่าป้าไม้ชอบ
เดี๋ยวผมต้องเซฟออกห่างๆซูมให้ดูนะพี่น้อง
แต่ใคร
ป้องกันไว้ก่อน
ใครรู้ไหม
ถ่ายรูปไหม
ใครรู้ไหม ใครรู้ไหม
ใช่ใช่เลยนะ
ไม่รู้
น้ำน้ำหน่อยไงในน้ำนี้เออน้ำในผักบุ้งมีอยู่แล้ว
นะน้ำไม่เยอะ
มีอยู่แล้ว
น้ำในผักบุ้งมีอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวให้ร้อนๆจัดเลย
เอานั่นนะ น้ำใส่หน่อยดิ เฮ้ย
เอาครับพี่น้อง
จะเอาอะไรไว้บอกโย
ข้างบนโอเคนะพี่น้องข้างบนโอเค
หัวไงหัวไงผมไงจะเอาอะไรไว้
เออ
ไม่ขึ้นเพราะแก้วไม่แก้วไม่ดีนะ
ไม้เอาไป
เออ
ไปอะไร
ตามตามสาย
เอาไม้อะไร เอ
เออ้
โอ ใช้ได้ครับพี่น้อง
อเห็นไหมนั่น
ก็
ใช้ได
บอกแล้ว
มันตามสายไม่มีอะไร
้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
อ๋อ ก็บอกแล้วมันนั่นน้ำมันแห้งไปหน่อยนึง
ปลอดภัยดีนะครับปลอดภัยดี
เอาได้จานนะให้จานเอาจานมาใส่มา
เออ
นี่เดี๋ยวเอามาได้ที่นะเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาอีกจานอีกจานมีอีกมีอีก
ปลอดภัยปลอดภัย
กระทะเออเดี๋ยวเอากระทะให้อะไรมาใส่นี่
ฝีมือคนปรุงโอเคฝีมือคนผัดก็โอเคครับพี่น้องผ่านครับผ่านผ่าน
ผ่านครับผ่านผ่านไปเลย
โอเคนะครับ
ผ่าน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 ไปเลย
ครับมาดูอีกจานหนึ่งนะครับ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
จานสุดท้ายแล้วครับตอนนี้จานสุดท้ายแล้ว
แต่เป็นการสอบไม่ทัน
จานสองไม่ทันครับมาดูจานสาม
เอายังอ่ะโอเค เอายัง
เอาครับพี่น้อง
น้ำมันมองน้อยจริงอ่ะเอานะ
อ้าว
ไม่ไปมันทำไมไม่
ไฟมันน้อยจริง เอานะ
แล้ว ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับ
น้ำมันไอ้นั่นไอ้ตรงนั้นไฟไม่ไม่ไม่นั่ง
แก๊สไม่เต็มว่ะ
โอ้ไฟไม่เต็ม
ไฟเบาไปหน่อย จานแรกสุดสวยครับกับจานสองจานสามเลย
เฮ้ยเลือดแล้ว
ไฟไม่ขึ้นไม่
ให้เบาๆ
ไฟไม่
เต็ม
นะเบาๆนะเบาๆไฟนะ
ค่อยแรงครับพี่น้อง
พอแล้วติดไปเลย
นั่นแหละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับพี่น้อง น้ำพริกกะปิ ของป้าไม้นี่แหละที่ขาดไม่ได้เลยครับตัวนี้ ยอดแล้วครับน้ำพริก น้ำพริกกะปิผัก ต้ม ผักขมนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง กะปินี่ก็ทำเองนะพี่น้อง
แล้ว
ของป้าไม้แกทำเอง
บอก
ไม่ได้ซื้อ
บอกสาม
เคยก็หามาเอง
ต้นม่วงต้นนั้นแหละ
หาเองทำเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง
แต่ต้นม่วง
<laughs>
ต้นกาต้นเล็กหนึ่งต้นหนึ่งต้น เล็กม่วง
พริกมันจะโต
นี่ครับเราไปทำกินดูพี่น้องจำจำเอาผมก็ไม่รู้หรอกผมไทย นะครับ มีกะปิมีพริก รับรองแซ่บแซ่บสุดๆ ตำทีไรไม่พอกิน
มะนาวก็ต้นเอง
ใช่มะนาวก็ปลูกเองที่บ้าน ปลูกเองกินเอง
มะเขือคืนก็ปลูกเอง
ปลูกเองครับเนี่ยปลูกเอง <laughs> คือทุกอย่างที่บ้านป้าไม้แกปลูกไว้ กินเองทั้งนั้นพี่น้อง ไม่ได้ซื้อ เหลือขายต่างหากพี่น้อง
ใส่หน่อย
ก็ได้ค่าปุ๋ยค่ายา
ปุ้ยมาทำเองนะปุ้ยจิวพระทำเอง
เออปุ๋ยก็ทำเองอีกเกี่ยวกับปุ๋ยชีวภาพด้วย
ปุ้ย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 นะปุ้ยนั่นก็ใส่
มะเขือคืน
เอามะเขือคืนใส่นิดหน่อย
ใส่มะเขือคืนใส่นิดหน่อยพี่น้อง อ๋อผมก็เพิ่งรู้นะพี่น้องนี่ว่าต้องใส่มะเขือคืน
ต้องมะเขือคืนเท่านั้นที่จะอร่อย
อ๋อนั่นเห็นไหม
เลิศคุณเลิศมีไอ้กอกมามะกอกมีไหมเลิศ ลูกมะกอก
เออ ผมก็เอามะเขือเปราะครับหรือมะเขือพวงที่บ้านแหละไม่รู้ว่าต้อง
เออมะเขือพวงก็มีแต่ไอ้นี่อร่อยกว่า
เออ อ๋อนี่ครับเป็นสูตรลับนะครับสูตรลับเฉพาะ นี่
ลุงมากอกลุง
เป็นแข้งโป๊ก
นี่ลูกมะกอกครับ
มากอกวางเสียงแล้วครับ
เปาะเปาะโอ้โหพี่น้องลูกมะกอก
เอาไปแช่ เอาไปแช่น้ำมาก่อน
มะกอกแช่แช่แข็งช่องฟิตไว้พี่น้อง ดังปักปักโอ้
ไม่ต้องลงมาหรอกมันนะมันมันเปียก
มะกอก เป็นมะกอกหรือมะเงกไม่รู้พี่น้อง ขอโทษขอไป สุดยอดสุดยอด เนี่ยครับพี่น้องต้องแช่น้ำไว้ มะกอกนี่ก็เก็บมาเองนะพี่น้องเนี่ยมะกอกป่าธรรมชาติเลยนะพี่น้องเนี่ย ไม่ได้ปลูกไม่ได้ซื้อ มะนาวนี่ก็ ปลูกป้าไม้ก็ปลูกไว้เองที่ที่สวนที่บ้านบ้านสวน เขาเรียกบ้านสวน เพราะบ้านข้างบ้านจะมีสวนปลูกผักปลูก ผลไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไว้ทานเองพี่น้อง แกทำเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ลงไปครับพี่น้องใส่ลงไป ตัว อึบ ตำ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 หน่อย โอ้นี่เองสูตรแบบนี้เอง เพิ่งรู้สูตรพี่น้อง แต่สูตรรู้สูตรแต่ไปทำกินไม่รู้จะอร่อยเหมือนเจ้าของตำรับเปล่าไม่รู้นะพี่น้อง
มันจะเนื้อปลาไม่
มะนาว ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากเปรี้ยวน้อยใส่น้อยนะพี่น้อง สูตรเป็นสูตรดั้งเดิม สูตรโบราณโบราณครับพี่น้อง น้ำพริก กะปิ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อย พอประมาณ
โอ้ยไม่ใส่หมดที่โหเดี๋ยวก็ใครเดี๋ยวแต่รถได้กินในนู้นได้กิน
จะได้เหลือไว้ให้ตะโลดมั่งนะ
อืม นกมานะฉะนั้นตะโลดเป็นตะโลดมาตะโลดได้กินในนกคนกลับบ้านหมด
เพราะทุกครั้งมันไม่เคยพอไม่เคยเหลือหมด หมดตลอด ปาดเข้าว่า
มะกอกหั่นมะกอกใส่
ดีแล้วมันนิ่มเร็วนะเออนิ่มแล้วเนี่ย
นิ่มไหว
เออ ใส่มะกอกเลยพี่น้องสุดยอดเลยแหละ ครับพี่น้อง ไว้ไป
โบราณมันก็มากินอันนี้
เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปทานพร้อมกันพี่น้อง ครับพี่น้อง อาหารวันนี้น้ำพริกกะปิ ผัดปลา ต้มผักขม ผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง ต้มจับชาย มีปลาปลาครับปลา ปลาเค็มพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามด้วยกันพี่น้อง
เผ็ดนะ
มามาพี่น้องกินข้าวกินข้าว
ห้ามกินของเผ็ดวันนี้ไม่กินมือนะวันนี้กินช้อน
วันนี้กินช้อนครับ
ไม่กินของมัน
ของมันก็ห้ามกิน
ไอ้มันมันนั่นนะ
ห้ามไม่ได้ของมัน
แต่เขาไอยอยกินได้
เออ
เช่นพยาบาลนี้ ไปหาหมอจนเบื่อไปเลยเนี่ย
มามามา
แล้ววันนี้ตำพริกมะกอกปลา
มะกอกมะกอก
มันมีอีกหลายลูก มีสี่ห้าลูก
เอาเอาไอ้ที่มา
มามาพี่น้องกินข้าวครับกินข้าว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวได้ลูกเบลอ
มาเข้าเวรกินข้าวครับวันนี้ น้ำพริกน้ำพริก
เหลืออีกจำได้อีก ก็ไม่จ้างจ้างเราไหว
น้ำพริกอันนั้น
ต้มพี่น้องผักต้ม
สี
แปดโมงก็จะปลุก
มันไม่น่าก้าวไปหลายคนแล้วมันไม่มีไม่มี
ปลุกไป
เขามีงาน
โอกาสแล้ว
ผักบุ้งไฟแดงครับ
เขาเขาทำไมเขาบังคับคนอยู่ ทำงาน
อร่อยครับพี่น้อง
ไม่มีใครงาน
แล้ว
สุดยอดกินหลายคนยิ่งอร่อย
เขาไม่ต่อสัญญาไงเพราะว่าเขาจะต่อสัญญาเป็นเป็นเป็นร้อยล้านแล้วแขกไม่มี
ครับ
เดินไทยอะไรมาเที่ยวใช่ไหม
แซ่บแซ่บสุดยอด
เราไปเที่ยวทุกวี่ทุกวัน
แรกจริงๆวันแล้วจะแทงโคล่ะ
โอนเดี๋ยวเขาบอกว่ามาเดี๋ยว
กินกินผักป๊อปอายเพิ่มพลัง
เออ
เดี๋ยวแล้วเขาบอกว่านี่วัด เดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวได้ต้นลายยาวเหยียดจะไปมาเลย อยู่ไหนไอ้ต้นเขาอยู่ไหนอยู่อยู่ย้อย
ไอ้ย้อย
เดี๋ยวก็มาละ
อยู่บ้านนาย
อยู่บ้านนายเดี๋ยวก็มาละมันมีเวลา
อันนี้มาไม่ได้แล้วฝนตกไอ้ย้อยอะ
จบ มันก็มาแล้วเขาอยู่บ้านนายมาได้ไงเด็กรอมาได้
เลย เลยนี่ไปหน่อย ไปสาย
ไม่ขายของให้อีก
เรื่องฝันหน่อยแล้ว
ก็บางกันนะ
กินน้ำเนื้อแต่ละกินน้ำเนื้อเลย
ก็บางกันนะ
น้ำเนื้อเลย
อืม
หมดยังไง
ปีที่แล้ว
เรียบร้อย <laughs> จับตูดกระโดดได้
จะไม่เป็นนะอะไรเป็นข่าว
มันตกกับเมียแล้วนะสามวันหน้าบ้านกูไปไหนไม่รอดนะ ว่อมเลย
คือว่าแบบเนี้ย
ดีนะบ้านกูพญานาคไป
ตอนนั้นเขาตีน้ำท่วมบ้านแล้วนะ
นอนอยู่ปากซอยตลอด
ไม่ไป
เห็นร้านอยู่ตรงย่องย่อง
ก็เขา
ถูกกล่องไม่
ย่อง
อ๋อบ้านมัน
ไม่กล้าเอากลับนะ
แบบนี้
อยู่ในซอยนี่เหรอ
รออยู่ตรงท่อเลย
ไอ้ผงละเล่ไอ้ผงทุเล่นั่นแหละ
อืม
เฮ้ยแต่ที่อยู่นั่นเหรอไม่ได้อยู่นี่แล้วอยู่ตรงนี้ไม่เหรอ
ไม่น้องจริงๆอ่ะ ไปทางออก ฝั่งพ่อก็หมด
ซอย
เออ
เรื่อง
ร่วม
นะ
พัฒนาอะไรไม่
พูดเก่าไม่ทำให้นะ
นั่นแหละอยู่แถวนั้น
อยู่บ้านไอ้
ไอ้ตรงนั้นนะ
ตะเกียงไกลๆบ้านตะเกียง
เอาพี่น้อง
ตัดระหว่างฝั่งคอใหญ่เลยนะ
อิ่มแล้วผมอิ่มแล้วเราไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ก็จบแล้ว
ใครมีตังค์สิบบาทบ้างเนี่ย
ก็จากลาไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ
ตังค์เหลือเหลือ ผมกรอกน้ำ
ขายไม่ได้มา
ยกไหมล่ะ แต่ตังค์ไม่ค่อยพกอ่ะ
บ๊ายบาย
เห็นไอ้ เห็น ติ๊กต็อกไป